ถ้าเราหยุดนิ่งแล้วเงี่ยหูฟังให้ลึก เราอาจได้ยินเสียงของสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงของลมที่พัดไปเงียบๆ เสียงของทะเลที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ใต้ผิวน้ำ บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว ช้า ลึก และทรงพลัง สิ่งนั้นคือ เอนโซ วัฏจักรของลม น้ำ และความกดอากาศ ที่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและฝนฟ้าทั่วทั้งโลก ในสภาวะปกติ ลมการค้า หรือ Trade Wind ลมที่พัดตามแนวเส้นศูนย์สูตร จะพัดจากอเมริกาใต้ไปยังเอเชีย น้ำอุ่นจึงถูกดันไปทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนฝั่งเปรูจะมีน้ำเย็นลอยขึ้นมาทดแทน เราเรียกมันว่า upwelling ผลก็คือ ฝั่งเอเชียมีฝนตกสม่ำเสมอตามฤดูกาล และฝั่งอเมริกาใต้กลับแห้งแล้งตามปกติ นี่คือความสมดุลของธรรมชาติ ระหว่าง ลม น้ำ และฝน แต่บางครั้ง ลมการค้ากลับอ่อนกำลัง จังหวะที่เคยแน่นอนเริ่มคลาดเคลื่อน น้ำอุ่นไม่ไหลไปฝั่งเอเชียอีกต่อไป มันสะสมอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก น้ำเย็นจากใต้ทะเลไม่อาจขึ้นมาแทนที่ได้ อเมริกาใต้ที่เคยแห้งกลับมีฝนตกหนัก ส่วนเอเชียกลับแห้งแล้งแทน นี่คือเอลนินโย ช่วงที่ทะเลเปลี่ยนจังหวะ และโลกเปลี่ยนไปตามเสียงนั้น บางปี ลมการค้ากลับพัดแรงกว่าปกติ น้ำอุ่นไหลไปถึงฝั่งเอเชียมากขึ้น น้ำเย็นจากฝั่งอเมริกาใต้พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ผลก็คือ ฝั่งเอเชียเกิดฝนตกหนัก บางแห่งน้ำท่วม แต่ฝั่งอเมริกาใต้กลับแห้งแล้งยิ่งกว่าแต่ก่อน นี่คือลานินญา จังหวะที่เร็วและแรง ธรรมชาติยังคงงดงาม แม้จะเปลี่ยนไป เอนโซ หรือ El Niño Southern Oscillation คือวัฏจักรธรรมชาติที่เกิดขึ้นสลับกันไปทุก สองถึงเจ็ด ปี ทั้งเอลนินโย ลานินญา และภาวะปกติ เป็นบทสนทนาระหว่างทะเลกับท้องฟ้า ที่กำหนดฝน แดด และชีวิตบนโลก การเข้าใจวัฏจักรนี้ทำให้เราคาดการณ์น้ำท่วม ภัยแล้ง และฝนได้แม่นยำ เพื่อเตรียมพร้อมและอยู่ร่วมกับโลกอย่างรู้เท่าทัน เพราะทุกคลื่นที่ซัดและทุกลมที่พัดผ่าน คือเสียงที่ธรรมชาติกำลังบอกอะไรกับเราอยู่เสมอ